ถ้าย้อนกลับไปได้บอกว่าครูโชคดีแล้วที่เกิดมาพ่อไม่รวย <laughs> คือจริงๆมันก็ไม่มีอะไรถูกกับผิดนะบางทีเราให้กำลังใจตัวเองเพราะเราก็เปลี่ยนมันไม่ได้แล้วเราเกิดมาจนจริงๆอ่ะเราบอกว่าถ้ามาเป็นไปได้เราอยากเกิดมารวยมันก็เป็นไม่ได้ไม่งั้นเราก็โชคดีที่เราเกิดมาจนอยากจะบอกตัวเองว่าเราโชคดีแล้วเราก็มาถูกทางด้วยที่เราพยายามขยันตั้งใจทำงานมุ่งมั่น นะครับก็บอกว่าคุณตามเมื่อ 20 ปีก่อนมีวันนี้ก็มาจากเราเชื่อ ว่าสักวันเราประสบความสำเร็จได้เรามั่นใจจากความเชื่อเราแล้วเราก็เดินมาถูกทางแล้วก็เดินอย่างไม่หยุดเดินไปเรื่อยๆในที่สุดเราก็มาถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตันวันนั้นด้วยว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่คิดได้ถ้าคิดไม่ได้ก็อาจจะไปทำไม่ดีไปขโมยไปอะไรอาจจะติดคุกตายไปแล้วถ้าจะไปบอกตัวเองวันนั้นสมมติย้อนกลับไปได้อยากจะไปเรียนหนังสือมากกว่านี้หน่อยคือจริงๆแล้ววันนี้ผมก็ไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่เพราะพื้นฐานผมไม่ดีไงภาษาอังกฤษไม่ได้นะบางอย่างไม่ได้นะครับแต่ถ้าผมเรียนหนังสือพื้นฐานดีกว่านี้ไม่ต้องเรียนเยอะกว่านี้เยอะๆนะแต่ว่าทุกคนควรจะจบอย่างน้อยก็สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้วิธีคิดนะผมได้มาจากการอ่านฟังมากกว่าแต่ว่าพอดีผมไม่ได้มีอยู่ในโรงเรียนแต่ถ้าคนเด็กสมัยใหม่เนี่ยเรียนหนังสือมาระดับหนึ่งแล้วที่เหลือก็ไปเรียนนอกโรงเรียนเยอะๆแต่ผมได้แต่นอกโรงเรียนแต่ขัดในโรงเรียนเลยเมียผมก็มีข้อจำกัด
ถ้าบอกตัวเองตอนอายุ 20 ได้คงจะบอกว่าต้องทำงานให้หนักกว่านี้เพราะว่าเพิ่งพอมารู้ตอน 30 ว่า 30 กว่าๆว่ามันนอนน้อยเหมือนตอนอายุ 20 ไม่ได้แล้วช่วง 20 ถึง 30 ผมว่าเป็นช่วงที่ต้องขยันมากๆมันต้องลองอะไรเยอะๆฮะก็จะบอกให้ตัวเองนอนน้อยกว่านี้นิดนึงขยันมากกว่านี้หน่อย <laughs> ครับ
ที่บอกว่าขยันทำงานเยอะๆแล้วมันก็ไม่ได้ตังค์เยอะนะแต่จริงๆได้ตังค์นะมันคือตังค์อนาคตเพียงแต่วันนั้นเป็นประสบการณ์แล้วเราค่อยเอาประสบการณ์มาแลกเป็นตังค์ในวันนี้แหละถ้าเราไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้เมื่อวันนี้คุณตันเหลอแทบก็ตามเนี่ยถ้าไม่มีวันนั้นก็เคยไม่มีวันนี้จริงๆทั้งหมดมีวันนี้เพราะพ่อผมขายหนังสือพิมพ์ผมไปแบกของมานะวันนี้มันสะสมมาถึงวันนี้งั้นอย่าไปรังเกียจเลยตอนเริ่มต้นอะไรสำคัญที่สุดตอนจบอ่ะมึงมีตังค์หรือเปล่า <laughs> มึงประสบหรือเปล่าเอาคิดตรงนั้นนะครับแต่ถ้าคนไม่ได้ทำดีตั้งแต่วันแรกผมว่าจุดจบมันก็พอรู้ได้